สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ สำหรับเช้านี้เนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับมาครับเบิ่งว่าครับผมสำนักใดแน่เนาะครับเนาะ ที่เลขเข้าหรือว่าหลุดเนาะครับเนาะ ครับ กะพี่น้อง FC ที่กำลังรับชมคลิปอยู่กะครับผมเข้ามาติดตามครับผมเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับพูดคุยกันหลังหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ หวยลาวพัฒนาครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม สำหรับครับผม วันพุธที่ 12 เมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะครับผม เลขลาวพัฒนาครับ เลขที่ออกครับผม 085 597 เลขล่างออก 55 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดเนาะครับที่โชคหมานครับ กะบ่าวแหลมขอแสดงความดีใจนำพี่นำน้องเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันมีตัวเลขแนวทางกะครับผมเข้ามาครับผมเบิ่งนำกัน แต่มื้อนี้ครับผมบ่าวแหลมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะว่าครับผมเมื่อวานนี่มีสำนักใดแน่เนาะครับเนาะที่ครับผมให้ตัวเลขแนวทางมาครับผม ออกมาถืกกันกับเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง ครับผมมาติดตามกันเบิ่งเลยครับ ครับพี่น้อง สำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะของเซียนหนองคายครับพี่น้อง กะเพิ่นให้มาเป็นบนเป็นล่างเนาะครับเนาะ ครับเลขวิ่งของเพิ่นเลข 9 ครับพี่น้อง เพิ่นให้มาที่ 9 ครับ เข้าเต็มๆเลยครับพี่น้องครับ สำหรับครับผมจับคู่ครับผมกะหลุดไปเนาะครับเนาะ ครับ บ่เป็นหยังพี่น้องครับ กะขอขอบพระคุณเนาะครับเนาะ สำหรับท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับผม ครับที่ครับผมให้ตัวเลขแนวทางครับผม กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับ ได้มีโอกาสเอามานำเสนอให้พี่ให้น้องครับได้ติดตามรับชมครับ ได้มีตัวเลขมีแนวทางครับในการเอาไปเลือกซื้อเลือกหาครับลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับสำนักต่อมาเนาะครับเนาะ ครับผมกับเลขลาวพัฒนาครับของปู่ 07 ครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขลาวของปู่ 07 ครับ สำหรับบนล่างวิ่งรูดมากะหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่ปู่เข้าครับผม เลขบนออก 97 ครับผม ปู่ให้ 79 เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับออกตัวกลับ แต่กะบ่าวแหลมว่าถืกครับพี่น้อง สำหรับครับบ่าวแหลมครับผม เพราะว่าธรรมชาติครับ เวลาครับเลือกซื้อเลือกหาครับผมกะไปกลับอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคหมานครับผมกับตัวเลขแนวทางของปู่ 07 บ่าวแหลมกะขอแสดงความดีใจนำพี่นำน้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับผม ครับสำหรับสำนักของปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมาครับผมเลขลาวพัฒนาของปู่โคราชครับ ปู่ก็ให้เลขวิ่งมาที่ 2 กับ 5 เนาะพี่น้องเนาะครับผม เลขวิ่งปู่นะครับ วิ่งรูด 5 มากะเข้าเต็มๆเลยครับพี่น้องครับ ครับเพราะว่าเลขล่างออก 55 เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับครับจับคู่ครับปู่ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะครับผม เพราะว่าหลัก 7 นี่ให้มากะไปบ่ฮอดครับพี่น้องครับผม หลัก 9 กะบ่ถึงคือกัน ครับ 5นี่ก็ครับผม จับคู่มาฮอด 54ครับพี่น้องครับ ไปบ่ฮอด 55เนาะครับ บ่เป็นหยังครับผม ก็ขอขอบพระคุณครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผม ที่ครับกรุณาเนาะครับเนาะ ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมมาครับ ได้เอามาให้พี่ให้น้องครับได้รับชมกันครับผม ครับพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาของปู่สมหวังนะครับเนาะ ครับผม สำหรับเลขติดบนล่างของปู่สมหวังนะครับเนาะ มันก็ครับผมมี 5 มี 9เนาะพี่น้องเนาะ มันเหยียบครบครับ มันก็เลยติดครับพี่น้อง ครับผม สำหรับครับเลขวิ่งรูดของปู่ครับ ให้มา 9 กับ 3เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เข้าเต็มๆพี่น้องครับ เลข 9เนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำพี่นำน้องครับผม สำหรับจับคู่ปู่ครับ ก็บ่ฮอดครับพี่น้องครับ ครับผม 55นี่ก็บ่มี มีฮอด 52เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับ อย่างใดก็ขอบพระคุณเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผม ที่ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับ ได้มีโอกาสเอานำมาครับ ตัวเลขแนวทางมาเสนอพี่เสนอน้องเนาะครับเนาะ ครับ ก็ขอบพระคุณปู่อีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เป็นสายวิ่งเนาะครับเนาะ ก็สิโชคหมานกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับผม ไปเบิ่งสำนักต่อไปเลยครับ ครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ของพ่อแต้มครับผม บนล่างวิ่งรูดให้ 2 กับ 3 ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปบ่ทันฮอดเลข 5แม่พี่น้อง ครับผม สำหรับครับจับคู่เนาะครับเนาะ ก็หลุดไปครับผม ครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง มาติดตามครับผมกับพ่อแต้มครับผม ครับ นำกันเนาะครับเนาะ ในงวดที่จะมาครับผม สำหรับงวดนี้บ่าวแหลมก็ต้องขอขอบพระคุณเนาะครับเนาะ พ่อแต้มครับที่เป็นครับ ผู้ครับผมคอยดูแลครับผมในการครับผมหาตัวเลขแนวทางครับมาให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมเนาะครับเนาะ ขอบพระคุณพ่อแต้มหลายๆครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มก็ต้องขอบพระคุณพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ที่ได้กรุณาตัวเลขแนวทางครับของครับสำนักพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ มาให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับ ได้มีโอกาสเอามานำเสนอเนาะครับเนาะ ให้กับพี่กับน้องทุกผู้ทุกคนได้รับชมกันเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ของเจ๊เลขวิ่งกับลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง ครับ เจ๊เลขวิ่งเพิ่นให้มา 269เนาะพี่น้องเนาะ กะครับผม เข้าเต็มๆที่เลข 9เนาะพี่น้องเนาะ เจ๊เลขวิ่งเพิ่นให้มาเป็นบนล่างเด้อพี่น้อง ครับผม สำหรับจับคู่เนาะครับเนาะ ครับ 97แม่พี่น้อง ครับผม ครับ กะเลขแต้มเดียวครับพี่น้อง อันนี้ก็ 67เนาะพี่น้องเนาะ ครับ กันปีนขึ้นมาอีกนี่ก็สิเป็น 97พี่น้อง ค่อยสิถืกเนาะครับเนาะ ครับ บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าเลขวิ่งของเจ๊เลขวิ่งนี่บ่หลุดเด้อพี่น้อง ครับผม ครับ เข้าเต็มๆเลยคือกันครับพี่น้อง ครับ ก็ขอขอบพระคุณเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เจ๊เลขวิ่งครับผม ที่ได้กรุณาให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับ ได้มีโอกาสครับนำมาเสนอพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับครับตัวเลขแนวทางครับของครับแต่ละสำนักเนาะครับเนาะ ก็ได้เอามานำเสนอให้กับพี่กับน้องครับ ได้ติดตามครับ ได้รับชมเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องท่านใดเนาะครับเนาะ ที่ถูกหวยรวยเบอร์ครับ ก็ดีใจนำเนาะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังบ่ทัน มีตัวเลขแนวทางครับผมกะครับคอยติดตามกับบ่าวแหลมเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับผมกับเลขลาวพัฒนาเนาะครับ ในมื้อนี้ครับผมพี่น้องคอยเบิ่งเนาะครับว่าครับบ่าวแหลมสิมีสำนักใดแน่ครับที่สิเอามาเสนอครับผมเอามาให้พี่น้องครับได้ติดตามเนาะครับเนาะได้เบิ่งครับเป็นตัวเลขเป็นแนวทางครับผมครับพี่น้องครับการเลือกซื้อเลือกหาลาวพัฒนาเนาะครับเนาะบางครั้งก็ต้องมองหาครับแนวทางตัวเลขเนาะครับเนาะจากอาจารย์ครับผมสำนักนั้นสำนักนี้ครับผมบ่าวแหลมครับสิเป็นตัวกลางเนาะครับเนาะในการที่สิไปนำหาตัวเลขแนวทางเอามาให้พี่น้องเฮาได้ติดตามเนาะครับเนาะได้รับชมครับผมครับสำหรับพี่น้องเนาะครับเนาะ ท่านไหนที่โชคหมานครับจากครับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำครับผม แต่ว่าท่านใดครับที่ครับ เอาตัวเลขแนวทางไปแล้วครับผมบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะกะครับผมครับอย่าเพิ่งท้อครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวค่อยมาติดตามครับผมรับชมกับบ่าวแหลมอีกเนาะครับเนาะว่าครับงวดสิมานี่ครับเฮาสิมีตัวใดแน่นะครับเนาะมีสำนักใดแน่ครับพี่น้องครับ ก็อย่าเพิ่งครับผม ครับ อย่าเพิ่งตัดพ้อครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่บ่โชคบ่หมานเนาะครับเนาะครับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาเนาะครับเนาะเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะครับ กะ บ่าวแหลมก็ต้องขอตัวอำลาพรากจากพี่น้องไปก่อนเนาะครับเนาะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม